โลโลเฮ้ยน่ะวิ่งตัดไปแล้วเห็นป่ะเห็นป่ะสองสามตัวน่ะที่ mark mark หัวแดงสองสามตัวเลยหมอสองสามตัวเลย
เห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เอาเอาไหมเอาไหม
ลงหนึ่งครับลงหนึ่งลงหนึ่ง
ล่วง
มีอีกสามตัวทั้งหมด
กำลังดู
ติดเลยชิดเลย
จ้าละ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ตายละ
เดี๋ยวไปช่วย
จ้าจ้า
ตายตายตาย เราเราจอดรอบนอกก็ได้มั้ง เดินเข้าไปเอา
สองนะจ่า
ใช่ใช่จอดรอบนอก save รถไว้ save รถไว้
ติดอะไรวะเนี่ยโอ้ my god จ่าติด
โอเคเดี๋ยวผมลงก่อน
อ๋อ
เออออกออกได้เยอะเลยอ่ะเอาเรื่อยๆออกออก ได้เยอะได้ จอดแถวนี้นะจอดป่า
โอ้โหจุดเรดิโอยากด้วย เราเล่นยากด้วย <laughs> บอกตรง โลโลมานี่หน่อยวางวางกระเป๋า
ไหนนั่นจ้า
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ในกำแพงเหรอ
เออเออ เฮ้ยใครนอนตายป่ะน่ะ ไม่ใช่เว้ย เอาไว้ก่อนเรา แยกนะแยกแยกคนละจุดคนละจุดนะ โอเค สัญญาณมาแล้วสัญญาณมาแล้วเขาเตือนแล้ว
สองสี่ศูนย์สองสี่ศูนย์
ระวังระวัง อย่าอยู่ข้างในถ้าอยู่ข้างในมันจัดระเบิดเข้ามา อยู่ข้างนอกไว้
สี่เป็นไงโดนโดนยังอ่ะ
เดี๋ยวนะเฮ้ยบอกเขาบอกเขาระวังเขาบอก
โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วมันมาแล้ว
ระวังนะครับ
ไประวังระวัง
ระวังนะครับ
รถจิกจะรถจิกจะขับเลยนะรถจิกเดี๋ยวตรงนี้นะ มีคำเตือน
ไม่รู้อ่ะเข้ามาแล้ว
จอดจอดจอดลงลงลง
เฮ้ยมีรถมีรถมานี่มีรถมาทางนี้มีรถมาทางนี้
ซอเวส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 
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าเก้าหกศูนย์
ข้างหลังเหรอจ่าเอ้ยข้างหลังเหรอเจ็ดศูนย์นี่ข้างหลังนี่
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อไทเกอร์นี่หว่าไทเกอร์ไทเกอร์ ไทเกอร์มันน่าจะยิงรถมันน่ายิง
ระเบิดยัดไปเจ็ดศูนย์ระเบิดยัดไประเบิดปืนอ่ะ
อ๋อ มันยิงรถเราไปแล้วจ่าเจ็ดศูนย์
เน็ตเน็ตไปเน็ตไป
เตะเข้าแล้วจ่า
มันเป็นรถเป็นรถอ่ะเป็นรถอ่ะเน็ตไอ้ปืนระเบิดอ่ะ โรลิโอยิงได้ป่ะเจ็ดศูนย์
ปั๊บปั๊บปั๊บ มันติดกำแพงอาจารย์
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
มันหน้าหลังเลยตอนเนี้ย ระวัง marksman นะครับ ยิงไกลๆอยู่ตัว
อ่าหน่วยแปด หน่วยแปดไป
ทีอาร์ บี ที อาร์ มา บี ที อาร์ มา
อ่าหน่วยแปดตรงนั้นมีรถถังไทเกอร์
ใกล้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 
ตรงมุกมาผมนะ
ระเบิดระเบิด
ไอ้เหี้ยมันเห็นได้ไงวะ วิ่งชิดละวิ่งชิดละชิงวิ่งชิดผมเลย ใครตายเกิดอะไรก็ได้ครับจะได้จะได้พร้อมกันเนี่ยเหลือสิบสองวิ เกิดเกิดแรลลี่เลย เดี๋ยวย้ายแรลลี่ปั๊บ รถอะไรวิ่งรอบนอกอ่ะจัดการให้หน่อย
เป็น ไทเกอร์ครับโดนเทนเดมไปหนึ่งหนึ่งลูกแล้วครับยังไม่แตก
สวยสวยสวย
อ่า บี ที อาร์ อยู่ตรง
เกิดแถบเร็วพี่น้องเกิดแถบแล้ว
มุกมาของ มุกเป็นแถบ
วิ่งเข้ามาข้างในตัวหนึ่ง
แปดศูนย์หรือแปด
บี ที อาร์ ไฟไหม้แล้วนะ เอ่อ บี ที อาร์ เคลียร์คันหนึ่งนะครับจ่า
สวยครับ
แปดสอง
ระวังนะข้างในมีตัวหนึ่งมันหมอบอยู่
สองครับผมน่าจะถอยไปแล้ว
ในสวนนี่แหละ
บุกเราอย่างเดียวเลย
ตายตายแล้วตายแล้ว
สวยสวยสวย
จ่าแถวมาร์คจ่ามีตัวหนึ่งอะ
เก็บแล้วเก็บละ
มี squad ไหนจะไปบุก
บี ที อาร์ แตกหรือยังนะครับ
ไปสร้างแหบบุกให้หน่อยได้ไหม
แตกแตกแล้วครับ
ผมโดนผมโดนเข้ามาข้างในตัวหนึ่ง โอ้โห
ตีให้นะครับ รอสักครู่หนึ่ง
มากับผมคนนึงมากับผมคนนึงได้ไหม
ผมเสือเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวจะไปวางแรลลี่ ไปมุม mark สี่จะวางแรลลี่มุม mark สี่ ถ้าไปได้นะ นั่นใช่ไหมข้างหน้าใครวะ เติมพลังแป๊บเติมพลังแป๊บ จากไหน
ไม่รู้อะ แต่ว่าทำไมมันเหมือนเพื่อนเพื่อนยิงเลย
โอ้โห marksman
จุดแตกแล้วจ้าโอเวอร์ไลน์
เราทำอะไรไม่ได้อะ ต้านไม่ไหวคนน้อย
ไม่น่าสร้างแหบในจุดเลยแน่น่าไปอยู่ข้างหลังมันแม่ง overrun เลยเลยแม่ง over
เก็บไปอีกสอง
ใจเย็นใจเย็น ผมโดนเพื่อนยิงกันเองเนี่ย
สามสามอยู่ตรงนั้น
ไอ้ตรงเรดิโอยึดได้เท่าไหร่แล้ว
ลงสองขีดครับผม
เอ้ยอย่ายิงอย่ายิง วอร์ด พับเปิลใครว่าอย่ายิง
จ่าครับจ่ายังอยู่ไหมครับ
ผมว่าน่าจะขึ้นสองขีดนะ
ขอบคุณครับ
ขอโทษครับจ่าครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มองไกลๆผมนึกว่าได้ฆ่าศึกครับจ่า
ผมเข้าใจผมก็เป็น เราถอยมา regroup กันดีกว่า กระจัดกระจายหมดแล้ว เราเรา regroup กันดีกว่าไปกันเป็นทีมดีกว่า เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยใจเย็นเดี๋ยวไปช่วย
ครับได้ยินไหมครับ หนึ่งขึ้นกี่ขีดละ
สวัสดีครับ
ถึงหรือยัง สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ครับผม มามาเดี๋ยวเดี๋ยววางแรลลี่ วางไม่ได้วะไม่มีของ
มาแล้วมาแล้ว
เกิดแหบเกิดแหบก็ได้เดี๋ยวไปรีของก่อน โดนจากไหนวะ
กดให้อยู่ครับกดให้อยู่
มอต้าไม่โดนแท็บมอต้ายิงไม่โดนแท็บศัตรู
W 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 แถว W ตึก W อะ
ย้ำอีกครั้งนะมอต้า ไม่โดนแท็บศัตรู
ตรง mark mark ออฟเซอร์ผมใช่ไหม
รีของกัน หมออยู่บ้ามีหมอเปล่าโหล รีของแป๊บ
อุ้ยจ่าระวัง marksman เห็น
ยิงกดได้ไหม
ระวังทำไมนะพี่หมอ
ไม่ใช่หมอ
ตายแล้ว
ผมผมไม่ใช่หมอ
มีตัวข้างหน้า
เจ้า
สองตัว
ระวังไว้ครับมันจ้องเล่นเราอยู่
แต่ W ยิงให้หน่อยนะ
ผมกำลังยิงสวนแล้วแม่งนัดเดียวแตก
โอ้โห แล้วแม่นด้วยนะ W W marksman จัดให้หน่อย
ของ อาร์ ที บี นะครับผมลูกหมด
ไปเดี๋ยวเราไปเป็นทีม ออกซ้ายเลย รอไปรอไป แอบซุ่มไปเราอะ Assassin Assassin
มีมีมีรถหน้าผมครับ
กี่คันครับ
ทิศเอ็น ดับเบิลยู คันหนึ่งครับรถถังเออ
โอเค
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 ชัดเจน
โอเค โอเค
ได้ยินใช่ไหมครับ
โดน ซี โฟ เฉยๆนะครับ น่าจะกู้กันได้
ผมมันน่าจะเห็นว่ะ น่าจะเห็นว่ะ
ที่เปิดโล่งไหมครับหรือว่าเป็น
ไม่เห็นหรอกเมื่อกี้กูก็เดินอย่างนี้แหละพา squad แปดตีอะ กูยกธงได้เลยอะของจริงครับ
ตรงมาผมครับ เมื่อกี้ engineer มา
มะ
ลง ซี โฟ ให้
มันเป็นเปิดเปิดโล่งหรือว่าเป็นที่ปิดครับ
จะขอมาเขาหน่อยดิ บอกบอกว่าอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวเราอ้อมให้
ให้ ให้ mark ก่อนนะ mark ใครอ่ะ
ไม่ใช่บอก marksman ขอ
เดี๋ยวผมเอาเทนเดมไปจัดการให้ครับ
mark หน่อย
อ๋อ marksman เห็นไหมครับช่วย mark ให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ้อมหลังไปให้
ตรงนั้นตรงนั้น
Observe เหรอต้อง observe เหรอ
ใช่ใช่มีหนึ่งตัว
ไอโลโลเฮ้ยน่ะวิ่งตัดไปแล้วเห็นป่ะเห็นป่ะสองสามตัวน่ะ
ไหนวะจ้า
ที่ mark mark หัวแดงสองสามตัวเลยหมอกสองสามตัวเลย
เห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เอาเอาไหมเอาไหม
ลงหนึ่งครับลงหนึ่งลงหนึ่ง
สโมตามตรง ออนเยอะมาก
ล่วง
มีอีกสามตัวทั้งหมด ยิงไปยิงไปเดี๋ยวกู
แถวต้นไม้จ้า
ยิงไปยิงไปเดี๋ยวกูอ้อมให้
นอนยิงผมนอนยิงนอนยิงนอนยิง
โล่ในกำแพงสองสามตัวเลยโล่
กำแพงไหนจ้า
กำแพงกูเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บ reload
ปาระเบิดได้ไหม
จ่ามาได้ปะเดี๋ยวระเบิดฮะ
ในกำแพงนะ
แป๊บแป๊บแป๊บ กำแพงที่จ่าอยู่เหรอ
ใช่ใช่เดินอยู่เนี่ย
ชิบหายแล้วมีแต่ปืนระเบิดจ้ะ
นั่นแหละนั่นแหละยิงได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอ้อมแป๊บนึง กลับนะ ของผมของผม
โอเคโอเค ตรงนี้มีทางเข้าอยู่
ตายตายตาย
ไปครับ
มีศัตรูแฮปแล้วนะครับ แฮปแอคเคเรตมาร์ค
เห็นตัวเดียวตรงเนี้ย
เดี๋ยวกำลังเข้าไปตัวให้
จ่าไปตรงกำแพงแตกอะแล้วส่องมาทางผมอะ
ไม่มีไม่มี
ครับมอต้าศัตรูอีนี่ครับ
ไม่มีเคลียร์เคลียร์เคลียร์
อุ้ยข้างหน้าผมเต็มเลยจ้า แถวกำแพง
นอกหรือใน
อยู่ไหนครับจ่าจ่ายิงใคร จ่ายิงใครครับ
หมอบอยู่หมอบอยู่
กำลังเลาะเลาะเดี๋ยวกำลังเลาะไปให้กำลังเลาะไปให้
ยู เอ วี กูโดนโดนยิง
น่าจะตุย แถวระเบิดผมแล้ว หมอบอยู่ตัวหนึ่งไม่รู้ตายปะ
ไม่มีแล้วเคลียร์ข้างใน
Observe มีนะ Observe มีหนึ่งตัว
สวยครับ
วิ่งมันเจ็บนะ
ตายตายตายข้างกำแพง
สวยครับ สวย เฮ้ยมีอีกมีอีกมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
กำลังดูให้จ้า
ติดเลยชิดเลย
พิจ้าแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเออเดี๋ยวไปช่วย
มันเกือบตายแล้วจะตาย จ่าตรงจ่าเลยตรงแดง
ตายตายตาย
สวย
cover ให้หน่อยนะเดี๋ยวช่วยเพื่อนแป๊บนึง
ได้ครับได้
เราเดินเดินอ้อมไปนะเราอย่าไปปะทะตรงๆนะเรา
พี ที อาร์ ศัตรู เขียแบ็คเลน
เราแอบอ้อมๆไป
มานั้นครับ
โหโคตรโล่งเลยครับ โล่งจัด
จ่าโดนเหรอ
ว้า
มันหมอบอยู่
เหี้ย
เยอะว่ะ
โหเป็นฝูงอะจ่าตรงนั้นอะ
ให้ต้องให้ต้องให้ marksman ช่วย
marksman ยิงตรงผมได้นะครับที่ดี
marksman โดน
โอเค
มาร์คมาร์คแมนล่วงไปแล้วตอนเนี้ย
เก็บเก็บเก็บ
จ่าไปสู่สุคติ
ของไม่มีแล้วอ่ะ เดี๋ยวเอาของลงให้ไปไป
ที่ไหนจ้า
เอ ดับเบิลยู อ่ะ เอ ดับเบิลยู
โดนเนาะ
แป๊บนึงนะผมมองไม่ชัด
แอบก่อน
ผมเจอวิทยุฝั่งศัตรูนะครับผมเจอเรดิโอนะครับ
เติมของเติมของโล่เติมของแล้วยิงระเบิดสุ่มๆเข้าไปเลย
ครับครับ
ถอยถอยออกจาก มันด้วยนะครับ
เออ ตอนนี้เป็นเรดิโอนะครับที่ผมกดอยู่
เดี๋ยวรถหนีก่อน ยิงระเบิดใส่อัดเลยระเบิดอย่างเดียวระเบิดอย่างเดียว
เดี๋ยวสโมคให้ดาแบบนั้น
เดี๋ยวรถหนีก่อนเอาโลจีหนีก่อน ยันไว้ก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไม่มีรถขนของ
เจอแล้วจ้าแถวกำแพงหนึ่งเก้าห้า เต็มเลย
อัดระเบิดอย่างเดียวอัดไปเลย
หน่วยสองหน่วยสองยิงเพื่อนนะ
เออ ทางข้างหน้าครับ
มอต้ามอต้าเอ่อยิงขึ้นหน้าไปหน่อยได้ไหม
แดง
มอต้ายิงยิงอัดมอต้ามาตรงบ้านสามไปหน่อยได้ไหมครับ
เรดิโอในธงนี้ปิดยิงแล้วนะครับ
อืม เอาของลงเอาของลงจากรถเลย
บ้านสามมีมอต้านะครับ
โอ้โหเลยประมาณเปอร์เซ็นต์เดียวแต่ก็ได้แล้วไอ้เหี้ย
ตายครับโดนสกิดตาย ฝั่งกำแพงทิศสองหนึ่งศูนย์
เอาชนะ และ
โอเค
ทำไมเสียงมันห่อเหี่ยวจังเลยชนะนะเนี่ย
ชนะเฉย
มึงดูกูยิงมาดิเมื่อกี้